วันนี้ Namwarn จะเข้าเมืองไปดูออเคสตราที่โอเปร่าเฮาส์นะคะ เราก็จะแต่งตัวนิดนึง แล้วก็มีการทำผมนิดหน่อยนะคะ ด้วยความรีบวันนี้นะคะ ผมก็เลยจะฟูๆนิดนึง แต่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ Namwarn อากาศหนาวมาก 12 องศา แต่ Namwarn ก็บ่ยั่นนะคะ เดรสตัวตึงต้องมานะคะ แล้วเราก็ทำท่าเสยผมสักหน่อยในรถไฟเนาะ จากบ้านที่ Namwarn อยู่นะคะ Namwarn อยู่ฝั่ง Central Coast นะคะ ใช้เวลาขับรถประมาณ 30 นาที ไปนั่งรถไฟนะคะ แล้วก็ประมาณ 45 นาทีนะคะ จะถึง Town Hall ในเมืองพอดี ถ้าใครมีโอกาสใช้รถไฟที่นี่บ่อยๆนะคะ จริงๆก็สะดวกมาก แต่ว่าที่ซิดนีย์มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ พนักงานชอบ strike ก็เลยบางทีอาจจะไม่ค่อยมีรถในเวลาที่เรารีบๆนะคะ ต้อง plan ดีๆนิดนึง ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะ ก็เห็นตึกสูงๆก็จะรู้เลยว่าจะอยู่แถวๆ CBD ในเมืองนะคะ รถไฟที่นี่ก็สะดวกด้วยนะ คือระบบการขึ้นรถไฟก็จะเป็นการแตะบัตรหรือว่าการเอามือถือลิงก์กับบัตรแล้วก็จ่ายเงินได้เลยที่ไทย ล่าสุดที่ Namwarn ออกมาจากกรุงเทพตอนประมาณเดือนมีนา 2024 เนาะ ก็ยังไม่ได้ทำระบบนี้นะคะ แต่คิดว่ากำลังค่อยๆทำแหละ โอเค พอมาถึงในเมืองแล้วนะคะ ก็เกิดหิวขึ้นมาก็เลยต้องแวะร้านอาหารไทยร้านโปรดนิดนึงนะคะ ชื่อร้าน M Bar ลงรถไฟที่ Town Hall นะคะ แล้วก็เดินประมาณ 15 นาที อยากส้มตำมากก็เลยสั่งตำแซลมอนกับกะเพราถาดนะคะ มาในร้านก็จะเป็นอารมณ์เหมือนร้านไทยนั่นแหละพนักงานเป็นคนไทยหมดเลย แล้วก็พูดไทยได้เลย แล้วก็มีโปรเบียร์ด้วยนะ เบียร์ช่วงบ่ายจะถูกหน่อย กินเสร็จนะคะ ก็เดินย่อยซะหน่อยนะ 12 องศาก็ไม่หวั่นจ้า อยากได้รูป เราก็เดินไปเดินมานะคะ คนแถวนั้นก็จะงงนิดนึง แต่เขาก็คงชินแล้วแหละ เพราะว่ามีแต่คนมาถ่ายรูป นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ เราก็จะอายทำไมเนาะ ไหนๆก็แต่งตัวแล้วขอสักนิดนึงนะคะ ไอ้คุณลุงจะเดินหน้ากล้องทำไม เสียหมดเลยเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร มาถ่ายวิวบ้างนะคะ ซิดนีย์ในเมืองก็จะมีความเป็นยุโรปนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาก็ได้รับอิทธิพลมาจากอังกฤษอยู่ จะเห็นโบสถ์ก็จะเห็นการตกแต่งแนวยุโรปนะคะ รถที่ใช้ในเมืองก็จะเป็นรถ tram นะคะ เหมือนที่ยุโรปเหมือนกัน อุ๊ย คุณน้องข้างหลังผ้าพันคอน่ารักมากเลย อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปกันต่อนะคะ ก่อนที่จะเข้าโอเปร่าเฮาส์นะคะ ก็ขอเดินเล่นนิดนึง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงวิวิตนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้า